ริงน้องๆเก่งกันทุกคนเลยครับผมใช่ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้น้องครับ
ครับ ใช่ เรียกว่าพี่ถาได้หลานๆอีกเยอะ
อย่าง
จริง
ไม่ใช่ลูกแล้วอันนี้เป็นเรียกว่าเป็นหลานแล้ว
<laughs> เป็นหลาน
เพราะอย่างซันต้าเองก็เคยผ่านเวทีการประกวด
ครับ
เออพอเห็นน้องๆเป็นยังไงบ้าง
นึกถึงวันแบบวันที่เราเคยประกวดครับผมแล้วก็รู้สึกว่าแบบ
เออ
อยากเต้นขึ้นมาทันที
อยากเต้นขึ้นมาไม่ใช่ครับ <laughs> ครับรู้สึกว่าน้องๆแบบ น้องๆเก่งกันมากทุกคนเลยคือต่อให้แบบเจอแรงกดดันหรือว่าแบบความตื่นเต้นอะไรก็ตามแต่น้องทำโชว์มาได้ดีมากคือไม่รู้ว่าน้องเตรียมโชว์กันนานไหมนะแต่ว่าเก่งกันมากเลยครับ
แล้วก็ได้ยินว่าแบบคิดโชว์กันเองด้วยเนี่ยก็น่าชื่นชมมากครับ
ใช่
ในฐานะรุ่นพี่พี่เพิร์ธจะบอกอะไรน้องบ้างคะ
ครับก็
ครับ
เขามาอยู่ในบ้านหลังเดียวกันละ
ก็แซนต้าน่ารักมาก
เนี่ยไม่ใช่
ไม่ใช่
น้องๆเขาน้องๆเขาครับ
น้อง
<laughs> โห
คุณธนพลคะบางทีคุณไม่ต้องแพ้เสียงในหัวบ่อยๆ
ตกใจหมดโอ้โห
ครับผม
ก็ได้
ผมอาจจะแพ้เสียงในหัวบ่อยไปหน่อย เรื่องไม่เกี่ยวกัน
แล้วเขินจริงเนี่ยหูแดงเลยนะหูแดงนะ
ไม่ให้เราหูแดง
ไม่ คือไฟ
ไม่ไฟมันแรงใช่ไหมพี่ไฟมันแรง
มันแรง แล้วมันแดงไปหมดเลย
เออโอ้โหมัน
ป๊อกกี้คุริโกะ
ใช่ดิ
เอาพัดให้พี่หน่อย
พัดพี่
ครับ
หูแดงเพราะว่าอยู่กับป๊อกกี้ครับ
ใช่เรารักลูกค้าไงเราก็
แดงๆครับ
เล่นเองเขินเอง
เลยแบบ
ใช่ครับ
อ่ะ
เล่นเองเขินเองครับครับผมก็
อะไรยังไงล่ะ
น้องเก่งมากน้องป๊อกกี้เก่งมากแล้วก็ได้ยินว่าแบบเตรียมโชว์กันเองนะแบบแต่ละคนก็คิดว่าอนาคตไกลแน่นอนแล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าบ้าน
น้องๆเก่งครับ ใช่ครับ อืม ถูกต้องครับ
GMMTV ครับมาเป็นคนไม่ปกติเหมือนกัน
ครับผม แน่ อาจจะไม่ใช่
เมื่อกี้เขาแซวบอกว่าแบบสังคมที่นี่หล่อๆ
ครับ ครับผม
ครับ
จริงปะ
จริงครับพี่ก็สังเกตว่าพวกพี่ๆถามผมสมัยก่อนเมื่อ
จริงครับ
5-6 ปีแล้วจะไม่ใช่
จริงครับ
ก็จริง
แบบนี้
ใช่ฮะ
ก็จริงก็ถูก อันนี้ให้หล่อ
ใครรอจะเจอใครจะเจอใคร
โอ้ยหลายคนมากขอร้อง
ๆเพราะเมื่อกี้พี่ปอนบอกว่าพี่ปอนเป็นพี่ออฟจูม
ครับ
ครับ
พี่ออฟจุ่ม
ออกจุม
โอ้ยจริงก็มีผลกันหมดนะครับมันเรียกว่าเป็นรุ่นส่งรุ่นครับแล้วก็เข้ามาก็เจอแต่ละคนก็พีคๆนะ
อืมใช่ครับผม
ก็เจอแบบปอนราวิทย์อะไรอย่างนี้
เกิด
ก็หนักอยู่
โดยเฉพาะพี่ดังนะครับก็
ครับ ดังนี่
ของแซนต้าเป็นพี่ดังหล่อๆ
ครับ
<laughs> ครับอ๋อไม่ครับมีแต่สิ่งดีๆครับผมใช่ที่เขาสอนให้ครับ
โอ้ยน่ารักครับน่ารักมาก
โอ้ยน่ารักพี่จะเป็นเด็กดีที่สุดครับ
เด็กดีตั้งใจทำงานมาตรงเวลา
ถูกต้องครับ
ครับ
อ่ะขออนุญาตถามแซนต้ากับพี่แบมนิดนึงค่อนข้างจะเป็นเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะเพราะว่า
ครับ พี่แบมครับ
ครับ
เขาแบบ
โอ้โห
โชว์คนเดียวเลยคู่กันเลยเป็นไงบ้างคะความ
ครับ อืม ดีใจครับดีใจก็เรามองพี่เขาเป็นไอดอลครับแล้วก็รู้สึกว่า พี่เขาเก่งมาก
อืม
แล้วพอได้มีโอกาสไปเต้นกับเขาด้วยก็รู้สึกว่าเขา friendly มากครับผมใช่
เราซ้อมกันนานไหมกว่าจะหรือว่าปุ๊บได้เลย
คลิปเต้น TikTok ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ได้กับพี่แบม
กับพี่แบม
เชื่อไหมครับว่า Take It Off พี่แบมต่อท่าแค่2นาทีครับ
จริงเหรอ
ใช่ครับคลิปนั้นก็พี่แบมเก่งมากเก่งมากครับ
แต่เห็นบอกว่าพี่แบมเขาเอ็นดูมากเพราะว่าแซนต้าบาดเจ็บเป็นห่วงมาก
อ๋อใช่วันนั้นพันข้อมือไปด้วยครับเพลงไป ใช่
อุ้ยพี่แบม2 นาทีพี่เพิร์ธ2 เดือน
พี่เพิร์ด
<laughs> ที่
จริงเหรอพี่เพิร์ธนี่หลายเดือนละ
หลายเดือนครับ
แปลว่าเธอต้องเต้นได้ละ
พี่
ครับไม่ยังไม่ใช่ครับพี่
พี่กี่เดือนก็สอนให้ได้ครับนะ
โอ้ ย
ได้สิจ๊ะ
ครูใกล้ฉันแล้วเนาะ
ทุเรียน <laughs> ตายตายโอ้ตายรักกูเท่าโลกเลยฝากด้วย
รักกูเท่าโลกเลยแบบนี้
เออ
นะครับรักกูเท่าโลก
แล้ว
แต่ถ้าพี่บอกพี่เบนเขาสอนเขาบอกอะไรเราบ้าง
อะไรนะครับ
เขาแนะนำอะไรเราบ้าง
พี่แบมเหรอ
เขาส่วนใหญ่ก็ คุยทำความรู้จักแนะนำแบบปกติครับผม
เออ
ใช่แล้วก็มีแบบถามไถ่สุขภาพ
อืมอันนี้ เป็นครั้งแรกที่ได้เจอเขาไหม
ครั้งแรกเลยครับ
อืม
ครั้งแรกแล้วก็คิดว่าเป็นเกียรติมากที่ได้เจอครับผม
เอออ่ะตอนนี้ซีรีส์ก็เปิดกล้องไปแล้วค่ะ
ครับ หลายเรื่องมากตอนนี้
หลายเรื่องครับ
เออเป็นไงคะ
โดยเฉพาะคนนี้
ในกองมันหวานขนาดไหนคะโอ้ยดู
โอ้ยผมเรียกว่า
อืมรักครูเท่าโลก
เป็นอะไรใหม่ๆนะ
ใช่
ผมว่าเรื่องนี้น่าจะเป็น character ใหม่ๆที่ทุกคนไม่เห็นเพิร์ธแซนต้ามาก่อนเลยขนาดผมเล่นผมยังงงตัวเองอยู่เลยตอนนี้
ครับเป็น อืม <chuckles> ก็ยังไม่คุ้นชินกับตัวเอง
เฮ้ยคุณชินที่เล่นแนวนั้นนะ
ที่เล่นไปใช่ครับคือเป็นอีกขั้วหนึ่งเลยจริงๆ
อืม
ใช่
ทั้งการแต่งตัวทั้งนิสัยทั้งพื้นหลังอะไรอย่างนี้ทุกอย่างเลยครับ
ครับ แล้วก็แซนต้าก็เป็น character ที่น้องได้ท้าทายมากกับเรื่องนี้อีกเรื่อง
ใช่
อืมแล้วของพี่เฟิร์นล่ะคะ
ของผมก็สนุกมากครับ
ครับ
อืม
ที่ได้เล่นก็แต่ช่วงนี้ก็แน่นเลย7วันก็มีแบบสกาเลต
มีสกาเลตด้วย
4แล้วก็รักครู3
อ๋อ
อืม
ใช่ครับ
สกาเลตเหรอคะเออเล่นเป็นอะไรนะคะ
ครับ
ผมเล่น
อ่า
เออ
สับสนบุคลิกตัวละครไหมฮะต้องถ่ายพร้อมกันสองเรื่อง
ครับ ก็นิดนึงนะพี่จริงๆมันก็โอ้โหแอบงงนิดๆครับเพราะว่ามัน
ครับ อืม
character 2ตัวมันแตกต่างกันเพราะว่าช่วงเวลามันไม่เหมือนกัน
อ่า
ใช่
อืม
อ่ะ
แต่ไม่เป็นไรทำการบ้าน
อีกโอกาสพิเศษหนึ่งวันเกิดที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะซานต้า
วันเกิดที่ผ่านมา
เออ
เออ
ครับผม
พี่อยากได้ซองบ้างจังเลยอ่ะ
เออ
โอ้โห
ซอง
พี่อยากรู้ด้วยในซองนั้นมีอะไร
มันตายแล้วครับ
เออพี่อยาก
ซอง
มันก็
ได้ซองบ้างจังเลย
ครับ
อืม ครับ
เขา
ซอง
บอกให้มองตรงกลางมองตรง
ครับ
ครับ
กลาง
ซองเหรอครับก็
ซอง
เออเป็นไงคะวันเกิด
ตายแล้วก็ จะให้พี่ก็ให้
ซองแดงก็ชื่นใจครับ
เฮ้ย
เฮ้ยแต่น่ารักครับน่ารักมากคือวันนั้นเราแบบ
ครับ
ทำงานเป็นวันที่ได้พักวันเดียว
วันพักวันเดียว
ใช่ครับเรารู้สึกว่าตอน
ครับ
ไม่คิดว่าพี่เขาจะมาด้วยซ้ำตอนแรก
อืม
จริงเหรอ
ปีนี้
ก็ดีใจครับ
ถือเค้กไป4ก้อนแล้วปีนี้
เอ
จริงครับ
อ
ครับ
เออปีหน้าเดี๋ยวจัดให้5
แต่สี่ก้อนให้คนเดียวไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ให้คนพิเศษแค่คนเดียวนี่
เออ
สี่ก้อน
อ่ะพี่เพิร์ธทำไมถึงแบบให้ของขวัญเป็นยังไงคะ
ครับ จริงๆอ่ะมีเล็งไว้ก็คือจริงๆอยากพาน้องไปแต่งรถ
ครับ
ใช่แต่น้องรถน้องยังแต่งไม่ได้ตอนนี้แล้วก็
อืม ยังยังอยู่
บวกกับเวลาหรือว่าอะไรเนี่ยก็เลยยังไม่มีโอกาสที่จะได้พาไปอย่างเงี้ยก็เลยแล้วก็ไม่มีโอกาสที่ได้ไปหาซื้อของกันนะเพราะ
อืม ครับ เออใช่
เออ
เราอยู่ด้วยกันทุกวันเลย
ใช่ครับผม
ก็ 7วันก็ไม่ได้ไปไหนเลย
ไม่มีเวลาว่างจริง
เขาบอกว่า
ก็เลย
ครับ
เป็นของขวัญที่ซื่อมาก
ซื้อมากใช่ไหม
คือให้แบบตรงๆเลยไม่ต้องแบบว่ามาโอ๊ย
ไม่ต้องคิด
แต่อันนี้จริง
ๆแต่จริงใจดีนะครับรู้สึกว่าเป็นของขวัญที่
เออ เออ
ได้รับมาแล้วดีใจมาก
ได้ใช้จริงๆ
ได้ใช้จริงๆใช่ครับ
เพราะว่าจริงๆก็คิดแบบนี้เหมือนกันนะว่าของ
ได้ใช้จริง
ใช่ครับ
ขวัญแบบวันเกิดนะสมมติถ้าเราให้แบบ
ให้ใครและอยากได้ใครให้อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ ก็แบบใช้ได้เต็มที่
อ่ะ
ใช่ครับ
เอาไปใช้ยังฮะ
เว้ย
อะไรนะครับ
เอาไปใช้หรือยัง
อ๋อเก็บยังอยู่ในซองเหมือนเดิมเลยครับ
ตายเลย
โอ้ยทำไมเก็บเป็นฝันถุงเหรอหรือยังไง
รวมถึงดอกไม้ก็ยังอยู่ในนั้นเหมือนเดิมครับ
เอ้ย
สภาพมายังไงก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับนี่
เอ้ย เอาไว้บนหัวเตียงก่อนเดี๋ยวเขียนว่าพี่เพิร์ธที่สุดในหัวใจอะไร
<laughs> ได้สิ
อวยพรอะไรน้อง
ครับ
สงสารคนฝั่งนี้ก่อนโอเคอวยพรอะไรน้องครับลูก
ครับ
หมายถึงให้อวยพรอีกรอบใช่ไหมครับ
อวยพรวันเกิด
อืม
ก็จริงๆก็ขอให้น้องนะแบบผมพูดจริงๆนะผมทำงานกับแซนต้ามามีความสุขมาก
ครับ
เราสนิทกันจริงๆ
ครับ
เราสนิทกันเรียกว่า
ยิ่งกว่าสนิท
ยิ่งกว่าสนิทมากๆมันเป็นความสบายใจอีกอย่างหนึ่ง
<laughs> ครับ ใช่ครับ
ที่มันไม่ใช่แค่ partner ร่วมงาน
อืม
แต่มันมากไปกว่านั้นแบบรักมากจริงๆครับก็อยากให้แบบต้าประสบความสำเร็จในฐานะวงอะไรก็ตามเป็นแบบ
อืม
Jasper ที่ดี
เนี่ยจัสเปอร์ครับ
Jasper ครับ
เกือบไปถามไม่ทันโอ้โหรักมากครับพี่ชายครับผม
ต้าจะรัก ต้าเขาจะรักพี่เพิร์ลมากขึ้นถ้าพี่เพิร์ลเรียกชื่อวงเขาถูกสักที
ชื่อวงถูกครับ
ครับชื่อวงว่า
มันเป็น Jasper Jasper
แจสเปอร์
โอเคค่ะขอบคุณค่ะเด็กๆค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
insert ค่ะ insert เด็กๆบอกมือ
ครับ
bye bye ตรงกลางให้พี่ก่อน บอกมือ bye bye ตรงกลาง bye bye เป็นวิดีโอค่ะเป็นวิดีโอ